ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับ มีใครหลายๆคนนะครับที่คอมเมนต์มาถามนายช่างจนว่านะครับ ช่วยทำให้แป้นพิมพ์ใหญ่หน่อยได้ไหมนายช่างทำยังไง มีแอปพลิเคชันไหนนะครับ ช่วยทำให้แป้นพิมพ์ใหญ่ได้ไหมนายช่างนะครับ บางรุ่นก็อาจจะมีตั้งค่ามาให้ที่เครื่องนะครับ แต่บางรุ่นก็อาจจะไม่มีนะครับ อาจจะไม่มีตั้งขยายแป้นพิมพ์นะครับ แล้วเราจะทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับนายช่างจนแนะนำให้เราไปโหลดนะครับคีย์บอร์ด นะครับ ไปโหลดคีย์บอร์ดจาก Play Store นะครับ โหลดจาก Play Store ได้เลยนะครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ Play Store ของเราตรงนี้นะครับ พอเราเข้ามาที่ Play Store แบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆก็มา พิมพ์ตรงนี้นะครับ MAN MAN ตรงนี้นะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะพิมพ์ให้ดูนะครับ พอกดมาก็เขียน M A N M A N แบบนี้นะครับ พออย่างนั้นมันก็จะขึ้นมา เห็นไหมครับคีย์บอร์ด ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปที่แม่นแม่นคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับ พอกดเข้ามาเสร็จนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าติดตั้งนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ติดตั้งมันจะขึ้นคำว่าติดตั้งนะครับ แต่นายช่างจนติดตั้งแล้วนะครับ มันจะขึ้นคำว่าเปิดเห็นไหมครับ มันจะขึ้นคำว่าเปิดนะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะกดเปิดเข้าไปดูนะครับ เปิดเข้าไปเลยนะครับ พอเปิดมานะครับ มันจะขึ้นคำว่าต่อไปนะครับ ต่อไปเห็นไหมครับ แล้วเราก็กดคำว่าต่อไปนะครับ กดไปเลยนะครับ พอกดคำว่าต่อไปเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะขึ้น ภาษาและการใส่ข้อมูลแบบนี้นะครับ แป้นพิมพ์และวิธีเขียนนะครับ ตอนนี้นายช่างจนใช้แป้นพิมพ์ตัวนี้อยู่นะครับ แต่เราจะอนุญาตให้คีย์บอร์ดตรงนี้นะครับ ไปอยู่ เป็นคีย์บอร์ดหลักของเรานะครับ เราก็กดติ๊กถูกนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นติ๊กถูกตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ กดที่ปุ่ม Home ที่มือถือของเรานะครับ กดปุ่ม Home ออกไปเลยครับ พอกดปุ่ม Home เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะครับ มาที่การตั้งค่านะครับ เข้าไปที่การตั้งค่ากดเข้าไปเลยครับ กดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ไปหาคำว่าภาษาและการใส่ข้อมูลนะครับ มันจะอยู่เมนูนะครับ ลองค้นหาดู บางคนก็อาจจะมีแถบนี่นี่นะครับ แต่บางคนก็อาจจะมีแถบเดียวแล้วก็เลื่อนลงไปเลยแบบนี้นะครับ ก็ลอง หาดูนะครับ หาตัวนี้นะครับ ภาษาและการใส่ข้อมูลนะครับ กดเข้าไปที่คำว่าภาษาและการใส่ข้อมูลครับ กดเข้าไปเลยครับ กดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ เพื่อนๆจะเห็นคีย์บอร์ดแม่นๆโผล่ตรงนี้ เห็นไหมครับ กดเข้าไปที่คีย์บอร์ดแม่นๆนะครับ กดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆ เลื่อนหานะครับคำว่า ปรับขนาดคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปที่ปรับขนาดคีย์บอร์ดนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้คีย์บอร์ดของเราก็ จะอยู่ประมาณนี้ก็คือ มาตรฐานปกตินะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวหนังสือจะ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะปรับขนาดนะครับ อันนี้ก็คือความสูงนะครับ เห็นไหมครับ เลื่อนตัวนี้ไปคือความสูง เลื่อนตัวนี้ไป ก็คือขนาดอักษรนั่นเองนะครับ เราก็ลองปรับดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเลื่อนขนาดอักษรนะครับ เห็นไหมครับ เอาให้ใหญ่สุดเลยก็ได้นะครับ ความสูงก็เห็นไหมครับ นี่คือความสูงนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะเอาขนาดไหนก็ลองตั้งดูนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วเราก็กดปุ่มโฮมออกไปเลย พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าตรงนี้นะครับ มาที่การตั้งค่านะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วเพื่อนๆก็ไปหานะครับ ภาษาและการใส่ข้อมูลนะครับ ตรงนี้นะครับ ภาษาและการใส่ข้อมูลนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ ภาษาและการใส่ข้อมูลนะครับ แล้วเพื่อนๆมาหาตรงนี้นะครับ พื้นฐานตรงนี้นะครับคำว่าพื้นฐานตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าให้เลือกแป้นพิมพ์นะครับ ถ้าเลือกแป้นพิมพ์นะครับ เราก็เปลี่ยนจากแป้นพิมพ์ Samsung นะครับ เป็นคีย์บอร์ดแม่นๆนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนเห็นไหมครับ พื้นฐานก็จะเป็นคีย์บอร์ดแม่นๆทันทีนะครับ แล้วเราก็ลองไปพิมพ์ดูนะครับ เดี๋ยวจะไปพิมพ์ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะใหญ่นะครับ เวลาเราไปพิมพ์นะครับ ลองลายดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะได้ตัวหนังสือที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ มันก็จะได้ตัวหนังสือที่ใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนก็จะมองเห็นได้ชัดนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่องนายช่างจนไว้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับนายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ